ท่านผู้ชมฮะสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักเขียนบทมืออาชีพนี่มีกิจกรรมนี้มาฝากกันนะฮะดีพร้อมเนี่ยเขาสานฝันปั้นนักเขียนบทสร้างสรรค์อย่างมืออาชีพนะครับก็เป็นโอกาสในการเป็นนักเขียนบทมืออาชีพนะฮะกิจกรรมนี้ฮะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ผ่านบทละครเชิงสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวดีพร้อม Creative Drama Script for Touring ซีซั่น2นะครับก็ก้าวไปสู่การเป็นนักเขียนบทมืออาชีพกับกูรูนักเขียนบทละครโทรทัศน์นะฮะได้ไปเรียนรู้กับผู้กำกับ มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ความรู้ที่จะช่วยกันปั้นฝันให้เป็นจริงนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจด้วยอย่างเช่นไปตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวจากละครดังๆของไทยนะครับ ไปดูสตูดิโอถ่ายทำแล้วก็มอบประสบการณ์ทำงานจริง ด้วยกิจกรรมนี้ฮะ Pitching Stage กับผู้จัดละครและผู้กำกับด้วยนะครับ เพื่อสร้างสรรค์บทละครส่งเสริมการท่องเที่ยว ร่วมกันชิงเงินรางวัลนี่น่าสนใจมากนะครับ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมFacebook ขึ้นในที่หน้าจอนะครับ ค้นหาได้เลย DSC D Prompt นะฮะหรือว่าสอบถามหมายเลขโทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมฮะ 0986206233 นี่นะฮะงานนี้ก็สร้างสรรค์กิจกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมกระทรวงอุตสาหกรรมครับ